แซกกี้เฮ็ดหยังแซกกี้
แต่งหน้า
แต่งหน้าขึ้นลำ
แม่นแม่นแต่งหน้าขึ้นลำ
โอ้ย ธรรมดาเฮาเป็นหมอลำเฮาก็แต่งหน้าให้มันขาวมันนวล คนเบิ่งจังสิได้เบิ่งดีเนาะ
แม่น
เออ แต่งหน้านี่ก็ดี แต่คันแต่งมอไซค์นี่บ่คือปานใดดอก แต่งมอไซค์นี่ท่อมันดังหนวกหู ตำรวจจับ คันตำรวจจับแล้วก็ยาก พ่อฮอดแม่อีกบัดนี้ เขาจับไปแล้ว เขาก็เขียนใบสั่งให้ ลางคนก็ใบสั่งก็สั่งบ่ได้บัดนี้ มันก็สั่งขี้มูกเด้ คันสั่งขี้มูกเลยสั่งปื๊ดออกมา มันสีเขียวๆ บัดนี้คันเฮาแกะ เอาขี้ดังนี่มา มันขี้มูกเด้ บัดนี้ยามมื้อเช้ามามันเป็นคราบนั่น เพราะฉะนั้นพยายามจะสั่ง คันมันเป็นหวัดเฮาก็ต้องไปซื้อยามากิน ยาต้องจะเป็นยาไพลานา โนวันยิน สมัยตะกี้น่ะ ซุมื้อบ่ฮู้จักดอก มีแต่ยาพาราซุมื้อนี่ เว้าถึงว่าน่ะ ยามันสิดี เป็นยาปฏิชีวนะ คันยาแก้อักเสบก็ดี คอเฮานี่มันสิเซาเด้ ยามคอเฮาเจ็บนี่ มันก็สิดีอย่างหนึ่งเท่านั้นเด้ มันก็ไปได้ของมันอยู่
โอ้ย นอนเนาะ
นอนให้หยัง
บ่เลี้ยงแต่งหน้า ไปฮอดตึงยาเพชรกินเพชรพาราไป ไปตัวสิโบ้
เว้าถึงว่าแต่งหน้ามันดี
เบิดมื้อละเจ้ามื้อนี้
เว้าถึงว่าแต่งหน้ามันดีซะเด้
โอ้ย หลอยเว้าลวงเอ้ยเนาะ